<sighs> อุปกรณ์ที่อยู่ในมือผมนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้มือถือของเรานะครับ ส่งภาพไปยังทีวี ในบางครั้งนะครับ เราสามารถ apply นะครับ จากส่งไปที่จอทีวีเนี่ย เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ เพื่อให้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ จับภาพหน้าจอของเราแล้วก็ใช้ในการ stream เกม
I know myself.
สวัสดีครับ ผมเด่นนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DOODENStudio นะครับ วันนี้นะผมถ่ายด้วยกล้องหน้านะฮะ Samsung A50s นะครับ ส่วนเสียงเนี่ยผมบันทึกผ่านไมโครโฟนตัวนี้นะครับ Maono AU-A03 แล้วก็แปลงจาก2ขีดนะครับ เป็น 3 ขีดนะฮะ ซึ่งไอตัวแปลง 3 ขีดเนี่ยเขามีในกล่องเลยนะฮะ คือมีในนั้นเลย ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อเนี่ยไอตัวไมโครโฟนตัวนี้นะฮะ ก็ข้างล่างนะครับมีลิงก์อยู่เนาะ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าประสบการณ์การใช้งานเจ้า 3 ตัวนี้นะครับให้ฟังเนาะ คือหลักๆเนี่ยไอ้3ตัวเนี่ยมันมีหน้าที่ก็คือมันจะนำภาพนะครับหน้าจอมือถือของเราเนี่ยไปโชว์บน display หรือว่าบนจอนะครับ มันทำหน้าที่แบบนั้น อันนี้นะครับผมใช้กับ iPhone นะครับหรือว่าอุปกรณ์ของ Apple นะครับที่ใช้หัวแบบเนี้ยที่เป็นแจ็คแบบนี้นะครับพอร์ต Lightning นะครับ ก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีรูของการชาร์จนะครับเป็น Lightning เหมือนกัน แล้วก็มีรูให้เราเสียบตัวสาย HDMI นะครับอันนี้นะครับก็จะใช้กับ ตระกูล Android นะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็น Type C นะครับรวมไปถึงตัว iPad ด้วยนะ ส่วนหัวอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือเป็น รู HDMI ตัวนี้เนี่ยไม่มีรูชาร์จนะครับนี่อันนี้พิเศษมาหน่อยนะครับ ก็จะมีอันแรกเนี่ยจะเป็นหัวชาร์จนะครับ เราต้องต่ออะแดปเตอร์เพื่อที่จะชาร์จเขานะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะเราเอาสายชาร์จของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จ iPhone นะครับ แล้วก็มาเสียบตรงนี้นะฮะสายชาร์จ Android นะครับ Samsung มาเสียบตรงนี้นะฮะ ส่วนไอหัวตรงนี้นะฮะก็จะเป็นหัว HDMI เลยนะครับ เราก็จะสามารถที่จะเอาไปเสียบกับ หน้าจอนะครับ เพื่อที่จะแสดงภาพได้เลยนะครับ แต่ไอ2ตัวนี้นะไอ2ตัวเนี้ยมันมีรูให้นะครับ เราจะต้องใช้สาย HDMI ก่อนนะ สาย HDMI เนี่ยมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะพอเราเสียบไปปุ๊บเนี่ย ปลายตรง Type C เนี่ยเราเสียบกับมือถือนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะก็ไปเสียบกับหน้าจอนะครับทำให้หน้าจอมือถือของเราไปแสดงที่หน้าจอที่เราเสียบ HDMI นะครับ ไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ตัว iPhone นี่ก็เหมือนกันนะครับ Lightning ของ iPhone นะครับ ก็เสียบเหมือนกัน ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ เป็น HDMI ก็ไปเสียบกับจอ ภาพก็จะไปออกที่จอนะครับ หรือถ้าบางคนเนี่ย ไม่ได้เอาออกจอเนาะ บางคนแบบอยากจะเอาไปเพื่อที่จะเอาไป stream เกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะต้องใช้ตัว Capture Card อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ อาจจะเป็นตัวราคาถูกหรือว่าอาจจะเป็นตัวราคาแพงก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เราเสียบ HDMI ของเรานะครับ เข้าไปที่รู in นะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ ต่อสาย HDMI แบบนี้นะครับปึ๊บแล้วก็เสียบกับมือถือของเรานะครับ อย่างเช่นอันนี้ละกันปึ๊บอันนี้ก็ตรงปลายหัวนะครับ ตรงเนี้ย Type C เนี่ยก็ไปเสียบกับแท็บเล็ตหรือว่ามือถือของเรานะครับ ตัว Capture Card เนี่ยมันก็จะจำลองนะครับ ภาพที่เราส่งมาเนี่ย ให้เป็นเสมือนกับเว็บแคมเสมือนกับเป็นกล้องตัวหนึ่งนะครับ ก็ส่งไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ผ่านตัวนี้นะครับเป็นหัว USB Type A นะครับเข้าคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งหลักการก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีใช้งาน จากประสบการณ์การใช้งานนะครับ ก็คือ 3 ตัวนี้ สามารถส่งภาพได้ไหมนะตัวนี้ก่อน ตัวนี้แน่นอนใช้กับ iPhone iPad นะครับ สามารถส่งภาพได้ไม่มีปัญหานะครับ และที่สำคัญที่ผมชอบก็คือ ตัวนี้มันสามารถชาร์จไปด้วยได้นะครับ มันมีช่องชาร์จให้เรา ทำให้เวลาที่เราต่อกับจอมอนิเตอร์เนี่ย หรือว่าต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เนี่ย เราไม่ต้องกังวลว่า iPhone ของเรานะฮะจะแบตหมดหรือเปล่านะครับ อันนี้คือสิ่งที่ชอบนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมซื้อที่ช็อปของ Apple นะครับ ราคา 1,700 บาทนะครับ ถ้าใครที่จะ stream เกมหรือว่าแบบ เอาไป Presentation เนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ผมยังเชียร์อยู่นะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆนะครับ 1,290 บาทตัวนี้นะฮะของ Samsung ก็คือใช้ดีนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ย มันไม่มีช่องชาร์จให้นะครับ คือมันต่อออกได้อย่างเดียว ดังนั้นถ้ามือถือของเราหรือว่าแท็บเล็ตของเราเนี่ย มีแบตเหลือน้อยนะครับ เราเสียบไปปุ๊บเนี่ยแบตมันก็จะค่อยๆลดลง ไอ้ตัวเนี้ยก็เลยเหมาะสำหรับมือถือที่ แบตอึดๆหน่อย เวลาที่เราดูหนังหรือว่าเล่นเกมเนี่ย stream เกมมันจะได้อยู่ถึงประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะครับ ตัวเนี้ย ก็นั่นแหละมันไม่มีรูชาร์จนะครับ มันส่งภาพได้อย่างเดียวนะครับปัญหาที่ผมพบอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับไอ้ตัวนี้นะฮะ มันเขียนว่า Samsung ก็จริง แต่ว่าผมไม่สามารถใช้ได้กับ มือถือ Samsung ได้สักเครื่อง มือถือ Samsung ที่ผมมีเนี่ยในมือตอนนี้นะก็คือ Samsung A50s นะครับใช้ไม่ได้ มือถือ Samsung Note 10 Lite ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ใช้กับหัวเว่ยได้นะครับ อันนี้คือแบบเสียบปุ๊บเนี่ยหัวเว่ยเขาจะบอกว่าตอนนี้คุณเสียบจออยู่ใช่ไหม แล้วมันก็ มีจอออกมานะฮะ คือผมก็งงอยู่เหมือนกันว่ามันเขียนว่า Samsung แต่ไม่สามารถใช้ได้กับมือถือ Samsung นะครับ ก็นั่นแหละ อันนี้คือข้อเสียของมันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ราคาถูกที่สุดนะครับ แล้วดูก้องแก๊งที่สุดนะ แต่ใช้ได้นะ มีราคาอยู่ประมาณ 300 นิดๆนะครับ น่าจะ 350 บาทนะ ผมไม่แน่ใจ คือผมมีลิงก์แล้วผมเคยทำวิดีโอรีวิวไว้แล้วนะครับ ตัวนี้นะ ผมอ่ะไม่ต้องไปหาแบบสาย HDMI เพื่อที่จะมาเสียบรูแบบนี้นะครับ ไอตัวนี้มันเป็นหัว HDMI อยู่แล้วนะครับ ผมสามารถเสียบกับ Capture Card แล้วก็ส่งภาพหน้าจอมือถือเนี่ยเข้าคอมนะครับ แล้วก็stream เกมได้เลยนะครับ ไอตัวเนี้ยมันมีรูชาร์จให้ด้วยนะครับ คือ ของเราอะตรงหัวเนี่ยนะฮะเราก็ต่อกับมือถือของเราโดยผ่านสายชาร์จของเรานะครับ ตัวเป็น Data Cable นะฮะ ส่วนตรงนี้เราก็ไปเสียบกับตัวหัวชาร์จนะครับ Adapter ชาร์จ แล้วก็เสียบปลั๊กไว้ คือไฟก็จะเลี้ยงมือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเรานะครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ หัวใหญ่ๆที่มันเป็น fast charge เนี่ย มันก็สามารถชาร์จเข้าเร็วเหมือนเดิมนะครับ ข้อเสียของมันก็คือ ภาพที่ได้เนี่ยมันอาจจะสี เป็นขุ่นๆหน่อยนะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมผมคิดว่า มันดีนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ให้ผมสรุปเนี่ยทั้ง 3 ตัวเนี่ยมันทำหน้าที่ได้ดีไหมทำหน้าที่ได้ดีนะครับ แล้วถ้าจะบอกว่าเชียร์ให้ซื้อไหมนะครับ ตัวนี้ยังเชียร์อยู่สำหรับ iPhone นะครับ ตัวนี้ก็ยังเชียร์ให้ซื้ออยู่ แต่ภาพมันจะซีดๆหน่อย ส่วนตัวนี้นะครับ <sighs> มันใช้กับ Samsung ไม่ได้นะ แล้วก็มันชาร์จไฟไม่ได้ ถ้าจะซื้อนะครับ ผมมีอีกตัวหนึ่งนะมันเป็นตัว hub นะฮะ เป็นตัว hub ก็คือตัวปลายเนี่ย มันเป็น Type C นะครับ แล้วก็ตัวของมันเนี่ยจะมี รูแบบนี้นะฮะ รู HDMI นะฮะ แล้วก็มีรูจ่ายไฟ หรือว่าเรียกว่าเป็นUSB Type C แบบพอร์ต PD นะครับ ก็คือจ่ายไฟให้กับตัวมือถือด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีพอร์ต USB Type A นะครับ อีก 2 พอร์ตด้วยนะครับ เป็นยี่ห้อ Ugreen นะครับ ผมเล็งไว้ละนะฮะ ตัวนั้นเนี่ยน่าโดนมากๆ ผมคิดว่าน่าจะซื้อตัวนั้นน่าจะดีกว่า 1,300 นะครับ ตัวนี้ 1,290 เพิ่มตังค์อีก100เดียวไปซื้อตัวนั้น ผมว่าน่าจะดีกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็มีข้อมูลมาแบ่งปันกับเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันนะ หวังว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ตัดสินใจซื้อระหว่างไอ้3ตัวเนี่ยนะฮะ ใครมีคำถามนะครับเกี่ยวกับไอ้3ตัวนี้หรือว่าตัวอนาคตที่ผมจะซื้อนะครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบแน่นอนนะครับผมเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ